เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Suzuki Swift คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมเป่าแผงนะคะ แล้วก็กรองแอร์เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Suzuki Swift คันนี้ก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 32 องศานะคะ ด้านค่าการทำงานก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ด้านค่าความร้อนก็ไม่สูงนะคะ หรือว่าไม่เกินเที่ยงวันนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลมนะคะ จากที่ตอนแรกนะคะ ตัวพัดลมไม่ทำงานนะคะ ตอนนี้พัดลมทำงานนะคะ คอมตัดพัดลมหยุดนะคะ คอมทำงานพัดลมทำงานค่ะ พัดลมทำงานปกตินะคะ คอมทำงานนะคะ ในส่วนของตัวคอมแอร์ก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มด้วยนะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ส่วนอุณหภูมิภายในรถนะคะ ก็อยู่ที่ 5 องศา อุณหภูมิภายนอกก็อยู่ที่ 30 องศานะคะ ขึ้นมาที่ 7 นะคะ เมื่อกี้คอมตัดนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 110994 นะคะ หรือ 110,994 กิโลเมตรนะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้ด้วยนะคะ ก็จัดการประกอบเกะให้เรียบร้อยค่ะ ก็จัดการเปลี่ยนตัวกรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวกรองแอร์ก็จะเขียนเลขไมล์ที่เปลี่ยนแล้วก็วันที่ที่เปลี่ยนให้นะคะ เพื่อที่ว่าเปลี่ยนครั้งต่อไปนะคะ จะได้รู้ว่าเปลี่ยนครั้งล่าสุดไปคือเมื่อไหร่นะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ สภาพน้ำที่ออกมาก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ นะคะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดแอร์กันนะคะ เปิดแอร์ค่ะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 35 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 32 องศานะคะ พัดลมไฟฟ้าไม่ทำงานนะคะ แล้วก็คันนี้มีพัดลมตัวเดียวนะคะ คอมทำงานนะคะ ปิดแอร์นะคะ ปิดแอร์คอมหยุดนะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์คอมทำงานนะคะ คอมทำงานพัดลมไม่ทำงานนะคะ ปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ พัดลมก็ยังไม่ทำงานนะคะ เร่งเครื่องพัดลมทำงานนะคะ แล้วก็ตัวพัดลมมีเสียงดังนะคะ ทำงานแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็หยุดนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 110994 นะคะ หรือ 110,994 กิโลเมตรนะคะ รถ Suzuki Swift นะคะ เปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลมไฟฟ้านะคะ ตัวมอเตอร์พัดลมก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะคะ แล้วก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าตัวคอมแอร์นะคะ ก็เริ่มมีเสียงดังนิดๆนะคะ รถ Suzuki Swift นะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ออกมาแล้วนะคะ พัดลมของรถ Suzuki Swift นะคะ ตัวมอเตอร์พัดลมเสียนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของเก่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวของใหม่นะคะ เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะคะ ในส่วนของใบพัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดให้นะคะ ล้างทำความสะอาดตัวใบพัด แล้วก็โครงพัดลมนะคะ ของรถ Suzuki Swift นะคะ จัดการเปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลมใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวใบพัดแล้วก็ตัวโครงนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ
ที่เสี่ยงสตางค์ขนาดจะได้100
เติมน้ำหม้อน้ำให้นะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ เช็คกรองแอร์ของรถ Suzuki Swift นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตัวกรองแอร์นะคะ รถ Suzuki Swift นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์อีก1ชิ้นนะคะ นี่ก็คือสภาพของตัวกรองแอร์เก่านะคะ พี่เจ้าของรถแจ้งว่าเพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณ4เดือนนะคะ แต่ว่าตัวฝุ่นก็เริ่มอุดตันนะคะ ตัวใหม่ที่เลือกใช้นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะคะ